สวัสดีค่ะ พบกับหัวข้อเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ เราจะมาดูกันว่าเครื่องมือทางภูมิศาสตร์คืออะไร และมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลย เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ คือสิ่งที่ใช้ในการศึกษาข้อมูลทางภูมิศาสตร์ เกี่ยวกับตำแหน่ง ทำเลที่ตั้ง การกระจาย ขอบเขตความหนาแน่นของข้อมูลและปรากฏการณ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยเราจะแบ่งเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ออกเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกคือประเภทให้ข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ลูกโลก แผนที่ ประเภทที่ 2 คือประเภทเครื่องมือ ยกตัวอย่างเช่น เข็มทิศ หรือตัวกล้อง 3 มิตินั่นเอง เริ่มกันที่แผนที่หรือแมป จะเป็นการแสดงสิ่งต่างๆที่ปรากฏบนพื้นโลกให้มีขนาดเล็กลงตามมาตราส่วน และแสดงข้อมูลดังกล่าวด้วยสัญลักษณ์ลงบนวัสดุ ซึ่งข้อมูลแบ่งออกเป็น 2 ส่วนก็คือข้อมูลด้านกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นเทือกเขา ภูเขา แม่น้ำ ป่าไม้ หรือลำธารนั่นเอง อีกอันนึงคือข้อมูลด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นถนน โรงเรียน ที่ว่าการอำเภอนั่นเองค่ะ ชนิดของแผนที่แบ่งออกเป็น 3 ชนิดได้แก่ แผนที่ทั่วไป คือแผนที่ที่แสดงลักษณะโดยทั่วไปโดยการใช้สีในการแบ่งภูมิภาค อันที่ 2 คือแผนที่อ้างอิง แผนที่ที่ใช้เป็นหลักในการทำแผนที่ชนิดอื่นๆ อันที่ 3 คือแผนที่เฉพาะเรื่อง เป็นแผนที่ที่แสดงลักษณะเฉพาะตามจุดมุ่งหมาย ยกตัวอย่างเช่น แผนที่ป่าไม้ หรือแผนที่สถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่รูปถ่ายทางอากาศ เป็นรูปภาพแสดงภูมิประเทศที่ปรากฏบนพื้นผิวโลก โดยจะถ่ายจากการใช้กล้องถ่ายรูปติดไว้กับเครื่องบิน ซึ่งข้อมูลตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้โดยการวางแผนพัฒนาการใช้ที่ดิน การอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ และแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ในบริเวณนั้นๆนั่นเอง ต่อกันที่ภาพจากดาวเทียม เป็นการศึกษาข้อมูลเพื่อสำรวจแหล่งทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ซึ่งจะให้รายละเอียดของตำแหน่งต่างๆบนพื้นโลกได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อินเทอร์เน็ตเป็นระบบการสื่อสารด้วยเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ใช้งานทั่วโลกเข้าด้วยกัน เวลาเราจะหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ search หาจากตัวอินเทอร์เน็ตนั่นเอง และลูกโลกเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อจำลองลักษณะของโลก ลักษณะทรงกลม แสดงที่ตั้งอาณาเขตพรมแดนติดต่อของประเทศต่างๆค่ะ เข้าสู่ประเภทเครื่องมือและอุปกรณ์ เริ่มกันที่เข็มทิศ ใช้ในการบอกทิศทาง โดยจะมีสัญลักษณ์ที่อยู่ในเข็มทิศ นั่นก็คือตัวอักษร N ที่แทนทิศเหนือ S ที่แทนทิศใต้ E ที่แทนทิศตะวันออก และตัว W ที่แทนทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ อันที่2คือเครื่องมือวัดพื้นที่ ใช้วัดพื้นที่ในแผนที่ โดยตัวเครื่องเนี่ยจะมีการคำนวณให้ทราบถึงค่าของพื้นที่ แล้วก็แสดงขึ้นมาบนบริเวณหน้าปัด สังเกตว่าลักษณะของเครื่อง ด้านซ้ายจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นแกนเพื่อวางทับแผนที่ และด้านขวาจะเป็นลักษณะเหมือนมีตัวไม้บรรทัดยื่นออกมา และตรงหน้าปัดก็จะเป็นการแสดงตัวค่าของพื้นที่นั่นเอง เทปวัดระยะทางใช้ในการวัดระยะทางของพื้นที่เมื่อมีการลงหน้างานจริงหรือลงสนามจริง จะมีวัสดุของเทปวัดระยะทางที่ค่อนข้างที่จะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพลาสติก สแตนเลส โซ่ ซึ่งถ้าสมมุติว่าลงในพื้นที่ที่ใช้น้ำหน่อย ก็อาจจะใช้ตัวที่มันเหมาะสมกับพื้นที่ตัวนั้น หรือถ้าวัดพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณอาคาร อาจจะใช้ตัวเทปวัดระยะทางที่ทำจากตัวพลาสติกก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กับหน้างานแบบใดนั่นเอง กล้องวัดระดับใช้วัดระดับความสูงจากพื้นดิน ส่วนใหญ่เราจะเห็นกล้องวัดระดับเนี่ยในการก่อสร้าง ยกตัวอย่างเช่น การสร้างถนน เพื่อที่วิศวกรเนี่ยเขาจะได้มาดูว่าพื้นที่ถนนตรงที่จะก่อสร้างนั้นห่างกันเท่าใด และจะได้มีการวางแผนการก่อสร้างนั่นเอง กล้อง3มิติใช้ในการดูรูปถ่ายทางอากาศ เมื่อมีการถ่ายภาพออกมา จะมีการนำรูปถ่ายมาเรียงตามแนวบินและใช้ตัวกล้อง เพื่อมีการดูรายละเอียดให้ชัดเจนมากขึ้น เทอร์โมมิเตอร์ใช้ในการวัดอุณหภูมิของอากาศ สังเกตว่าเทอร์โมมิเตอร์มีหลายชนิดเลยนะคะ อันแรกคือแบบปรอท อันที่2แบบดิจิตอล อันที่3เป็นแบบอินฟราเรด อันที่4ตัวที่มีแหลมๆออกมานะคะ ก็จะใช้ในการวัดอุณหภูมิของอาหาร และสุดท้ายก็จะเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละประเภทของตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยก็จะใช้ให้มันเหมาะสมกับตัวหน้างานนะคะ ถ้าสมมติในกรณีของปรอทอาจจะใช้ในกรณีของการวัดไข้หรือแบบดิจิตอลเช่นเดียวกัน ส่วนแบบการวัดอุณหภูมิของพวกอุตสาหกรรมหนักนะคะ อาจจะใช้ตัวเป็นแบบเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดในการวัดนั่นเอง ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ในสถานการณ์ไหน บารอมิเตอร์หรือบารอมิเตอร์ใช้ในการวัดความกดอากาศ สังเกตทางซ้ายมือจะเป็นบารอมิเตอร์แบบปรอทนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีสารปรอทอยู่ เมื่อมีการกดลงมาของความดันอากาศ จะส่งผลให้ตัวปรอทเนี่ยค่อยๆมีการขยับนะคะ เราก็จะอ่านค่าจากความกดอากาศในตรงนี้นั่นเอง ในส่วนทางขวามือตัวนี้คือแบบแอนิรอยด์นั่นเอง สังเกตว่าเราจะอ่านได้จากตัวเข็มที่มันเคลื่อนที่ในตัวหน้าปัดนั่นเอง เครื่องวัดน้ำฝนใช้ในการวัดปริมาณน้ำฝนมีหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นพลาสติก เป็นแก้ว หรือเป็นแบบดิจิตอล ซึ่งปัจจุบันแบบดิจิตอลก็จะมีความแม่นยำ แล้วก็จะเก็บตัวข้อมูลได้ค่อนข้างที่จะดีมาก นอกเหนือจะบอกปริมาณน้ำฝนแล้ว ยังบอกตัวอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าตัวพื้นที่ตรงนั้นเหมาะสมกับจะใช้แบบไหน ใช้หลายอย่างด้วยกันก็ยิ่งได้นะคะ ตัวพื้นที่ตัวนั้นนะคะ เมื่อมีการวัดปริมาณน้ำฝนแล้ว เราสามารถใช้พื้นที่หรือว่าการวัดปริมาณน้ำฝนตรงนั้นเนี่ยเป็นอ้างอิงนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ตัวนี้ในการบอกได้เลยนะ ว่าพื้นที่ตรงนี้ฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราสามารถรับรู้ข้อมูลตัวนี้ได้เนี่ยจากกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเอง มาต่อกันที่เอโรเวนใช้ในการวัดทิศทางและความเร็วลม จะแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ อะนิโมมิเตอร์และวินเวน อะนิโมมิเตอร์ใช้ในการวัดความเร็วลม สังเกตจากตัวซ้ายมือนั่นเองนะคะ จะมีตัวเลขที่อยู่กับลักษณะเหมือนตัววิทยุ แล้วก็จะมีลักษณะเหมือนตัวพัดลมนะคะ ที่อยู่ทางขวามือของเครื่องนั่นเองเนาะ ส่วนวินเวนจะใช้ในการบอกทิศทางของลมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะเคยเห็นในตัวพื้นที่บ้านก็ได้นะคะ อาจจะใช้ในการตั้งสังเกตว่าเราจะเรียกกันว่าเจ้าไก่นั่นเองนะคะ หรือศรลมนั่นเองเนาะ ต่อกันที่ไฮโกรมิเตอร์นะคะ ใช้ในการวัดความชื้นมีหลากหลายลักษณะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบปรอทแบบตัวเข็มที่ใช้บอกหรือแบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งก็จะสะดวกสบายในปัจจุบันมากๆเลยเนาะ และไซโครมิเตอร์นะคะ นั่นก็คือตัวที่ใช้วัดความชื้นของอากาศเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีแบบดิจิตอล แล้วก็เป็นลักษณะของตัวที่เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบแห้ง แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์แบบเปียกนะคะ ก็จะใช้ในการบอกความชื้นของอากาศได้เช่นเดียวกัน จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรื่องของตัวเครื่องมือทางภูมิศาสตร์เนาะ หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้และนำความรู้ไปปรับใช้ได้นั่นเอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้หน่อยนะคะ ในคลิปหน้าจะพบกับเรื่องอะไร แต่คอยติดตามกันด้วยนะ ขอบคุณค่ะ